มาดูว่าเสือมันตัวใหญ่หรือตัวเล็ก ก็จะไปทุกแห่งนะ เพราะว่าลูกเสือเป็นคนมีคุณค่ามากๆและที่สำคัญที่สุดก็คือ ลูกเสือจะมีสัญญาใจต่อกัน ซึ่งเมื่อกี้นี้คำปฏิญาณนี้ ก็ สิ่งที่เขาจะคุยก็คือสัญญาใจ ลูกเสือเรามีสัญญาใจต่อกัน การประชุมกองกันแต่สัญญาใจที่พวกเรามีต่อกันนั้นเป็นเครื่องผูกพัน เป็นเหมือนสายโยง ลูกเสือทั้งโลก จะใช้สายสัมพันธ์เดียวกันคือคำปฏิญาณ ลูกเสือนั้น อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระเจ้าแผ่นดิน ว่าเป็นลูกเสือชาวบ้าน ตัวแทนจังหวัดอบรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อยู่สีแดง ผ้าผูกคอแดงๆอย่างเงี้ยแต่สมัยยังหนุ่มๆอยู่นะ ก็อยู่กับพวกเราอย่างนี้ห้าวันสี่คืนให้วิทยากรเขาอบรมบ่มเพาะ กฎลูกเสือชาวบ้านมีสิบข้อ ข้อสิบเอ็ดก็คือลูกเสือชาวบ้านต้องไม่ ไม่โง่ ลูกเสือชาวบ้านไม่โง่ตระหนักว่า พ้นห้าวันสี่คืนท่านได้รับผูกผ้าผูกคอพระราชทานท่านเป็นลูกเสือชาวบ้าน เป็นกิจการที่อยู่ในความ ถามว่าลูกเสือชาวบ้านมัน สำคัญไหมหรือ ตอบได้หรือยังทีนี้ ลูกเสือชาวบ้านสำคัญไหมหรือสำคัญแค่ไหนพวกภัยอัคคีภัยจราจร คนตกทุกข์ได้ยากคนที่มีโอกาส